เปิดตัวซีรีส์ใหม่เต๋าเชสายคัมภีร์ สิบห้า วันในเซิร์ฟเวอร์ หกห้าหก เล่นเสร็จแล้วแจก ไอ ดี จะติด top แค่ไหน คลิปนี้กดไลค์กด Subscribe แล้วไปดูกัน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ช่องเต่าเชนนะครับทุกคนวันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ หกห้าหก ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ล่าสุดที่เปิดในวันนี้นะครับทุกคนนะก็คือวันอาทิตย์นะครับผมซึ่งผมจะมาทำซีรีส์สายคัมภีร์ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับทุกคนนะก็จะลงในเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเวลาทั้งหมด สิบห้า วันนะและถ้าครบ สิบห้า วันผมก็จะทำการแจก ไอ ดี นี้ให้ทุกคนเลยนะครับผมซึ่งผมจะบอกหมดไม่มีกักนะว่าเราจะเล่นเราจะซื้อพลังงานเราจะอัพตัวละครประมาณไหนบ้างเราจะซื้ออะไรบ้างเราจะทำยังไงบ้างดองตัวแดงไงบ้างให้ครบแบบปูบงปูบอมนะครับทุกคนผมบอกหมดไม่มีกักนะแล้วเซิร์ฟเวอร์นี้เราจะไม่ใช่สายฟรีนะครับทุกคนเราจะเติมแต่สายคัมภีร์เท่านั้นนะครับผมซึ่งคัมภีร์เนี่ยมันจะมาในวันพรุ่งนี้นะครับทุกคนนะผมฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe นะครับผมนะและถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยไลค์เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะสุ่มหาหนึ่งคนจะคอมเมนต์นะครับผมเพื่อแจกแพ็คคัมภีร์หนึ่งอันนะครับผมนะก็ฝากกันด้วยนะครับผมนะกดไลค์กด subscribe แล้วไปดูกันต่อเลยครับผม
ทุกคนกำลังประสบปัญหานี้อยู่ใช่ไหมกับการเล่นเกม One Punch Man The Strongest ไม่ว่าจะเวลช้า ดันพลังไม่ทัน ตามเพื่อนไม่ทัน สู้เพื่อนไม่ได้ หรือไม่มีเวลาเล่น วันนี้ผมขอเสนอแนวทางการแก้ปัญหา เต๋าเชช็อป ร้านบริการรับเล่น ไอ ดี One Punch Man The Strongest วันละ สามสิบห้า บาท จ้าง สาม วันดันพลังฟรีหนึ่งครั้ง หรือจะจ้างดันพลังอย่างเดียวก็มี สนใจสามารถดูรีวิวก่อนได้ บอกเลยว่างานดีจัด งานถูกงานไว งานดีต้องเต๋าเชช็อป ใครสนใจสามารถติดต่อมาที่ Facebook ของผมได้ ขึ้นรูป Facebook ให้ดู นี่มาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
มาครับทุกคนนะซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมก็จะบอกหมดไม่มีกักนะซึ่งวันเนี้ยเริ่มจากที่พลังงานเลยครับทุกคนผมจะซื้อถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะเพราะว่าใน patch เนี้ยหรือ meta เนี่ยครับทุกคนเพชรอะจำเป็นมากๆนะไม่ว่าจะเป็นการซื้อตั๋วดำซื้อตั๋วอาวุธแล้วก็ซื้อพวกไอเทมในเกมนะซึ่งเนี่ยไอกิจกรรมของเราเนี่ยเราต้องรอกิจกรรมพวกเมทัลไนท์เข้าใหม่นะทุกคนที่เป็นแจกเป็นหินลูกแก้วเมทัลไนท์ เอส เอส อาร์ บวกเป็นเจ้าราชาใต้ดิน เอส เอส อาร์ บวกและไฟประกายแสง เอส เอส อาร์ บวกนะครับทุกคนนะก็ต้องใช้ถึง สองหมื่น เพชรนะก็คือต้องเก็บเพชรไว้ก่อนแล้วก็ตัวแดงเนี่ยก็เก็บไว้ก่อนนะครับทุกคนตามจริงก็ตัวแดงนี้ผมบอกนะถ้าครบกิจกรรมนั้นก็จะใช้ประมาณแปดสิบใบนะผมเดี๋ยวผมจะมาสอนทุกคนกันว่าเราจะซื้อยังไงบ้างนะวันนี้อ่ะพลังงานเราซื้อไปก่อนเลยหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับทุกคนนะวันนี้แล้วก็โฆษณาฟรีนะคนเราเอาแต่พลังงานนะครับผมสามวันแรกเนี่ยเราจะเอาแต่พลังงานนะครับผมเดี๋ยววันที่สี่อ่ะเดี๋ยวผมมาบอกนะว่าเราเอาอะไรต่อนะครับทุกคนตรงนี้ เราจะเล่นเป็นสายดันพลังแบบเฟี้ยวๆเลยมาดูกันสิบห้าวันเนี่ยจะติด top แบบเลขตัวเดียวได้ไหมนะเออมารอดูกันทุกคนสายคัมภีร์นะเออแบบเปลี่ยนนงเปลี่ยนแนวมั่งเล่นสายฟรีมาเยอะแล้วครับทุกคนขอเล่นสายคัมภีร์มั่งวันนี้ก็จะไม่อะไรเยอะแยะทุกคนก็เคลียร์ quest ได้หมดเลยวันนี้ผมคาดการณ์นะน่าจะจบที่เวลมายี่สิบหกเกือบยี่สิบเจ็ดเออถ้าทำ quest หมดแล้วก็รับพลังงานนะครับทุกคนนะมาอัพตัวละครนะซึ่งตัวละครตอนนี้ผมรีได้เป็นโจซีนะครับผมก็ค่อนข้างดีเลยทุกคนเป็นตัวเริ่มต้นที่ใช้ได้นะอย่างตัวเริ่มต้นที่ผมแนะนำจริงในตู้อ่ะมันจะมีสามตัวใช่ไหมก็คือโจซีที่เป็นการันตีแล้วก็เป็นด้วงแล้วก็เป็นเจ้า จี โฟร์ ดีที่สุดก็คือโจซีนะครับผมส่วนตัวละครต่อมาที่เราควรจะหานะทุกคนผมว่าเราควรจะหาเป็นตัวตีหมู่ซึ่งตอนนี้นะตอนนี้นะมีเป็นเจ้าไอ้มนุษย์งู rate up อยู่ผมมองว่าก็จัดได้นะครับทุกคนมนุษย์งูนะถ้าใครรีได้งูเนี่ยก็สามารถเอามาเล่นได้เลยนะครับผมตรงนี้อ่ะผมขอรับตั๋วม่วงไปก่อนเดี๋ยวค่อยเปิดเดี๋ยวค่อยเปิดขอดองอ่ะทุกคนตรงนี้เปิดตั๋วเหลืองไปก่อนเลยสิบใบฟึบมาสีทองเบิ้ลไหมสีทองมาไหม คือสีทองมาไหมยังไงโอ้โหไม่มานะครับทุกคนนะแล้วก็แพ็คที่ผมจะซื้อนะผมบอกก่อนว่าเพชรเนี่ยเราจะใช้กับอะไรบ้างนะวันนี้ผมเปิดไปหมดสามสิบใบนะครับทุกคนหลักๆเลยเราจะซื้อเพชรกับแพ็คนี้ครับทุกคนนะแปดแปดแปดเราจะเหมาแทบหมดนะครับทุกคนนะเหมาหมดเลยเพื่อที่จะ ดองตั๋วแดงให้ครบสองร้อยยี่สิบใบทุกคนซึ่งสองร้อยยี่สิบใบได้อะไรบ้างหนึ่งคือได้เป็นกล่องเลือกหินนะครับทุกคนเป็นหิน ยู อาร์ นะครับทุกคนนะส่วนต่อมาก็จะได้เป็นถ้าครบสองร้อยยี่สิบใบก็จะได้เป็นนี่ครับผมเลือกตัวละครไม่ว่าจะเป็นปู่บอมเกโรหรือจักรพรรดิเด็กนะซึ่งปู่บอมเนี่ยค่อนข้างดีมากในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับทุกคนผมก็น่าจะเล็งปู่บอมไว้นะตรงนี้ในขอส่องในกิจกรรมอะไรจะมาบ้างมันจะมีกิจกรรมเป็นเกลวินมานะถ้าผมจะไม่ผิดนะครับทุกคนตรงนี้ส่วนพลังวันนี้ผมจะไม่ได้ดันอะไรมากให้ทุกคนได้ดูนะเพราะวันนี้ก็มาทำคลิปค่อนข้างเย็นนะเดี๋ยวน่าจะอัปดงอัปเดตพลังกันพรุ่งนี้นะแต่วันนี้บอกแนวทางก่อนส่วนแนวทางการปั้นตัวละครนะครับทุกคนนะเราจะปั้นประมาณนี้นะผมจะแบ่งเป็น ฮีโร่สามตัวปีศาจสามตัวนะครับทุกคนนะส่วนเรื่องการปั้นเราจะเน้นปั้นกระจายไปก่อนนะสำหรับสายฟรีนะเราจะไม่ปั้นตัวใดตัวหนึ่งนะแต่สมมติถ้าเราได้โซนิกร่างสองมาแล้วทุกคนผมจะเน้นปั้นโซนิกร่างสองก่อนนะผมนะในการปั้นโซนิกร่างสองคือเอาไปฟาร์มเศษอะไรพวกเนี้ยคือจะเน้นเป็นเจ้าโซนิกก่อนนะครับทุกคนส่วนตัวอื่นเนี่ยก็จะกระจายกันไปนะครับผมแต่ถ้าเราได้พวกลูกแก้ว เอส เอส อาร์ บวกมาแล้วและพร้อมทำพวกเมทัลไนท์แผ่นประกายแสงและชั้นใต้ดินเนี่ยเราก็อาจจะไปปั้นตัวพวกนั้นเป็นตัวหลักแทนนะครับผมตรงนี้นะแนวทางการปั้นนะแล้ววันนี้ไซตามะก็รับของกันไปเออรับตัวแดงมาโอเคฟึบผมรับไปผมขอซื้อให้ทุกคนดูสักแพ็คนะตรงนี้ เพราะว่าผมอยากจะจัดอยากจะจัดไงอยากจะจัดแบบเปิดในคอนเทนต์หน่อยโป้งนี้ไปโอเคซื้อมาสักแพ็คนึงไม่เสียหายครับทุกคนตรงนี้เปิดตัวเหลืองมาก่อนสิบใบยังไงฟึบฟึบฟึบโอ้โหตัวอะไรตัวใหม่ครับผมทำไมต้องทำงานล่ะ Hammerhead Bro โอ้โหได้ตัวใหม่ ก็ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ครับทุกคน แล้วตัวอะไรต่อปีศาจแห่งเมืองวิญญาณคอมบุ infinity ตรงนี้เอามาแบกฝั่งปีศาจได้นะครับผมสำหรับสายพลังนะอืมเอาไว้เล่นฮีโร่ X ปีศาจได้ โอเคมาผมจะไม่เปิด rate up นะครับทุกคนผมขอเปิดตู้ธรรมดาแล้วกันมาสีทองหรือเปล่าช็อตนี้ขอลุ้นหน่อยนะครับทุกคนนะขอลุ้นหน่อยซึ่ง ไอ ดี นี้ผมก็ไม่ได้มีลูกกงลูกแก้วเลยนะครับทุกคนนะก็คือสมัครใหม่เล่นใหม่รีใหม่นะครับทุกคนตรงนี้ก็คือได้โจซีก็คือเล่นแค่โจซีนะโอ้โหแม่งสีม่วงสองม่วงด้วย โอ้เกมตัวอะไรอ่ะหากไม่อยากถูกฆ่าแล้วก็ก็จงเชื่อฟังกับท่านดีตัวอะไรโอ้โหผู้สงสารทะเลลึก ตัวใหม่ก็ได้อยู่ทุกคนเอามาเปิด figure นะในอนาคต ฟึบฟึบฟึบน่าจะกอริลลาไซบอกหรือเปล่าเคลื่อนไหวก่อนได้ปูดโอเค บอลทองครับผมตรงนี้ golden ball โอเคครับผมประมาณนี้ประมาณนี้นะวันนี้หลักๆก็จะเคลียร์ quest หมดครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกคนแพ็คที่เราควรซื้อนะก็จะเป็นแพ็คนี้ครับผมนะห้าร้อยแปดสิบแปดเพชรเห็นไหมเพชรอะมันสามารถเอาไปใช้ได้หลายๆอย่างเลยครับทุกคนนะตรงนี้ก็ควรซื้อเพราะว่าได้ช็อกโกแลตถึงหนึ่งร้อยห้าสิบช็อกโกแลตนะแล้วก็ตั๋วแดงนะบางคนถามว่าพี่ครับผมจะหาตั๋วแดงจากไหนได้บ้างอีกก็หาจากแพ็คพวกนี้ครับน้องมันจะมีมานะอย่างเงี้ยแพ็คเนี้ยคุ้มครับผมในการซื้อตั๋วแดงนะคุ้มมากๆแล้วก็อย่างที่พี่บอกร้านค้าลึกลับมันจะมีตั๋วแดงมาขายนะถ้าใครขาดจริงๆนะครับผมมันจะถูกกว่าเราซื้อสดนะเออถ้าซื้อสดมันจะสองร้อยยี่สิบเพชรถ้าซื้อผ่านค้าร้านค้าลึกลับเนี่ยมันจะตกร้อยเจ็ดสิบกว่าเพชรนะแต่อย่างที่ผมพี่บอกอ่ะคือเพชรแต่พี่อยากให้เก็บไปซื้ออย่างอื่นมากกว่าไม่ใช่ซื้อตั๋วแดงนะเพราะว่าพี่คิดว่า ยังไงมันก็ทันครับผมเพราะว่ามันมีแจกฟรีจากเนี่ย จากการทำ quest รายวันเนี่ยหนึ่งใบแล้วแล้วก็ยังมีแจกฟรีจากตรงนี้ครับผม ที่ที่ให้เรารับฟรีทุกวันเนี่ยอีกอีกแบบว่าสุ่มอ่ะผมบอกเลยก็ โอกาส ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนผมว่าตั๋วแดงอ่ะมันไม่ได้หายากตรงนี้นะเออเดี๋ยวเราเล่นมาพร้อมกันนะวันนี้ผมก็เปิดไปทั้งหมดสี่สิบใบนะทุกคนก็ดูดูกันไปว่าวันนี้เปิดได้เท่าผมหรือเปล่านะเออแล้วก็อย่าลืมมาเคลียร์คงเคลียร์ quest อะไรให้หมดนะครับทุกคนนะแล้วที่ผมจะเน้นเป็นพิเศษก็คือผมจะเน้นทำภารกิจรองนะผมเพราะว่าภารกิจรองเนี่ยมันจะ drop item ที่สามารถให้เรา up พลังได้เยอะมากๆนะครับทุกคนแล้วในการทำภารกิจรองเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้ยากครับทุกคนในการทำภารกิจรองตรงนี้นะเออเดี๋ยวค่อยมาพูดลึกกันนะผมส่วน quest ลึกลับเนี่ย quest Easter egg เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาสอนให้ทุกคนได้ดูนะมันจะมี quest ที่แบบว่าเราสามารถหาเพชรได้แบบว่าจากแค่กดนิดๆหน่อยๆก็หาเพชรได้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวเรามาสอนกันเออใน part ต่อๆไปนะผมนะเป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะแล้วก่อนจากกันผมขอแจกโค้ดหน่อยละกันตรงนี้เป็น โอ พี เอ็ม โอ พี เอ็ม สองห้า เจ ยู แอล วาย โค้ดแรกอันนี้คือได้อยู่แล้วตัวม่วงต่อมาเป็นโค้ด โอ พี เอ็ม เอฟ ไอ เอฟ เอ โอ พี เอ็ม FIFA ครับผมได้เป็นตั๋วแล้วก็ท้ายน่าจะเป็น โอ พี เอ็ม Go หรือเปล่าหรือใช้ไปแล้วตรงนี้ไม่ได้แล้วทุกคนนะน่าจะเป็นแค่สองโค้ดนี้นะที่จะใช้ได้หลักๆตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวโอเคครับทุกคนนะเดี๋ยวตั๋วม่วงเราก็เก็บไปก่อนนะครับทุกคนค่อยมาเปิดวันอื่นๆนะเออไว้เก็บให้ครบสิบใบค่อยเปิดทีเดียวนะครับผมแล้วก็มาคอยดู quest ตรงนี้ให้ครบนะครับทุกคนนะ quest ไหนทำได้ก็ทำไปนะเพราะว่าในแต่ละ quest ทุกคนมันแจกของให้มา up พลัง up นู่น up นี่นะครับผมนะและอย่างที่ผมบอกที่สำคัญที่สุดเลยคือ quest รายวันเนี่ยทุกคนต้องเคลียร์ให้ครบเลยนะครับผมครบเลยทุกคนคือเน้นเลยนะมันไม่ทำยากครับผมผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าหนึ่งวันทำอะไรบ้างนะในการสอนทำ quest นะสำหรับมือใหม่นะก็สามารถไปย้อนดูกันได้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยวันแรกอย่าลืมเข้ากิวนะครับผมก็ เน้นขอเป็นเศษตัวละครระดับ เอส อาร์ นะครับผมเพราะว่าจะทำให้กิลเราเนี่ยมันสามารถโตขึ้นไปได้นะเพราะว่าถ้าทุกคนบริจาคเศษที่เรามีเนี่ยมันจะทำให้ อี เอ็กซ์ พี ของกิลเนี่ยทุกคนมันเพิ่มขึ้นนะซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่กิลมือใหม่นะครับผมก็น่าจะเป็นการสุ่มเข้านะครับผมก็ใครอยากมาอยู่ด้วยกันก็สามารถมาอยู่ด้วยกันได้นะตรงนี้แต่ก็น่าจะไปอยู่พวก top guild กันหมดแล้วนะตอนนี้เออซึ่งวันนี้ยังไม่ได้เคลียร์ quest อะไรนะครับทุกคนนะก็ต้องขอบคุณ เจ้าของหัวกิลนะที่ให้เรามาอยู่ด้วยนะครับผมตรงนี้นะประมาณนี้ครับผมนะก็วันนี้ก็ไม่ได้ดันพลังอะไรโชว์เท่าไหร่นะเดี๋ยวต้องขอตัวไปเล่นก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดตพลังให้ทุกคนได้ดูนะครับผมนะพร้อมกับจัดแพ็คคัมภีร์นะและเหมือนเดิมทุกคนถ้าใครอยากได้นะคลิปนี้ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะเดี๋ยวผมจะสุ่มคอมเมนต์ของทุกๆคนนะผมนะเพื่อทำการแจกแพ็คคัมภีร์สามสิบห้าบาทนะครับผมสามสิบเก้าบาทดิแต่ถ้าเติมผ่านริทแมนก็ถูกกว่านะครับผมประมาณนี้ครับทุกคนนะใครชอบคลิปนี้ฝากกันกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับ